ฮะ
แม่ให้ยืมไปแล้ว
จักบาท
น่ะ
เอาคือว่าบ่ให้ยืมที่แรก เอาได้
เรามาเอาเรามานำหอดเฮือน
ผู้ใดมาน้ำหอนเฮือน
เพื่อตัดเรามานำหอดเฮือนน่ะ
ยายตาลบ่แม้ว่ายายตุยแม่ <laughs> บอกแบบคนละเรื่องละเล่าแล้ว
โอ้อันงาน ของอีน่ะตุยน่ะ
เออไปถามเรื่องยายตันได้บ่ฮู้จักว่ายายตันนั่นเด้ ถามน่ะตุย
เอื้อยเออนาตุยว่าเอื้อยสิเอาเงินใส่มาให้ยืม
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวของแขกอันนี้ของแขก
บ่ปลาเอ้ยว่าซั่นเอื้อยบ่ได้เฮ็ดงาน เราก็เลยโง่มาหาน่ะป้อม
อืม
แล้วก็เลยโง่มาหาน่ะป้อม
อ๋อ
สิมาโทรมาเฮ็ดหยัง
พิเศษ
ว่าน่ะป้อมมีเงิน
พิเศษพิเศษ
ผู้ใดสิมีคนมาหา แล้วบ่ได้โทรมาหาน่ะป้อมสิหาเปล่า มีว่าไงได้แป้งนี่แห้งเว้าแห้งมั่วได้บาด งงเลย แล้วบ่ได้โทรขึ้นมาหาน่ะป้อมดิ ก็ไปเอาน้ำน่ะบาทกันยังวะบ่ได้ว่า ถามเรื่องยายตันดิ
อืม
อันนี้ก็บอกไปฮอดเรื่องยายตันเป็นคนละเรื่องแล้วบาด อีหมู่หลานเว้าเรื่องนึงไปเรื่องนึง
คนละเรื่อง คนละเรื่องเดียวกัน
งงน้ำมันเลย
นี่มูหลาน ผัดพริก
ใจเย็น เจ๊
เซ็นไว้ก่อนไม่มีตังค์
เจ๊ใหญ่แป๊บนึง
เป้ยืมเงินแน่
ห้ามเซ็น
เอาโลดตรงนี้กูสิอันไล่ขานไปอยู่น้ำกันแล้วก็น้องมั้ง
อืม
เออ ไปอยู่น้ำกันเด้อกับน้อง น้องสุดที่เลิฟเพิ่น นี่อยู่บ่
คนไหนอ่ะ
บอกมันไปอยู่น้ำกันตัวหาเฮ็ดงานไปอยู่น้ำกันโลด กับน้องสุดที่รักเป้เพิ่นน่ะ
อืม ตัวที่รักเป้
ขอแต่เงิน
เป้เป้ได้เงินบ่เป้
ขอแต่เงินแม่เนาะ แม่นบ่อ้วน เรียกงานกันบ่เฮ็ด
แป้งตัวเราได้หนิว่า
หืม
เจ้าตัวน่ะตุยว่าแป้งเช่าใส่โทรศัพท์แล้ว
อืม อุ้ยแล้วสีเสื้อเจ้าของอ่อนอยู่
แล้วโทรมาคือเก่า นี่แล้ว
โลดนี้เจ้าของอ่อนในโทรศัพท์อยู่แล้วสิไปเชื่อจังได๋หั่น
อืม
นี่เราก็เลยโทรหาตาสาย ตาสายว่าผู้ใดสิ
อันนี้ก็อร่อยเนาะ
ผู้ใดสิมีเงินให้ยืม
ไม่เป็นไร กินราดหน้านี่แหละ
เงิน
าวก่อน
ราดหน้า อ้าวไข่ดาว จานเท่าไหร่อะจานละ200เหรอ
เอ๊ะ50 บาทมีไข่ดาว60
20 บาท
ยังไงจะอัปเกรดราคาเท่าไหร่ ไปได้ไปได้คนก็หมด บ่เหลือละ
มันเยอะดี แป้งเอาอะไรแป้ง
มีเหลือง
มีเรื่องก๋วยเตี๋ยวบ่
มีให้หนูเซ็นไหม20 บาทก็
มีขาวหรือมีเหลืองลูก วัด
ได้หมดได้หมด มาละ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
กินผักก็ได้
โอ้ยเขาเอามาใส่นี่เขาไม่ได้ใส่ผักไปเพิ่มเบิดหรอก ย่านแต่เขาเอาผักไข่หลายกินผักก็ได้ป่ะ
กินผักเยอะ
แต่ก็บอกว่าน่าช่วยด้วย ช่วยโทรหา
ติดอีกแล้ว
หาก็เลยว่านี่สิ
ๆกินผักเยอะ
แล้ววันนี้แล้วว่ากูโทรไปมึงบ่รับสายกูจักเทื่อแล้วว่าซั่น ข่อยบ่ว่า ข่อยเบิ่งพญทองอยู่
โลครับ สามกล่องเหรอครับ ไปส่งอยู่ครับ
ๆสุกี้แห้ง สุกี้แห้ง
ไปกินน้ำก่อน
ที่แห้งหมู
ราดหน้าทะเล
บอก ละ20 บาท
สุกี้ทะเลน้ำ เอ้ามันก็ทะเลทั้งน้ำทั้งน้ำทั้งทะเล
ครับผม ครับ หมูราดข้าวครับ ครับผม มันไม่ได้ครับเพราะว่าเที่ยงลูกเผื่อลูกค้าเข้ามาไม่มีคนไปส่งหรอกครับเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวไปส่งเลยครับ ครับผม
11 โมงครึ่งเลยเหลือ
จะเที่ยงแล้วนี่
เออ
อืม
ก็เที่ยงลูกค้ามา
เอ๊ะมีเหลือหายแป้งมัน
โอ้ปวดหัว
เว้าบ่ขาดคำ
สั่งกับสุกี้
ไปบอกแล้วฉันมาโรงพยาบาลมันทำทาว่าสั่งเขา
อืม
จากโรงพยาบาลบ่
พอแล้วเอามาหาที่นอนก่อน
มันสั่งซุกี้
อ๋อ
ไม่อยากกินซุกี้จัง
เดี๋ยวหน่อยผมสั่ง
ฉันมาสั่งเขา
เขาบ่สั่งข้าว
บ่ แบบบัดนี้เอาแต่
เออเพราะว่าตอนแรกว่าเขา
แนวมาเฮ็ดยากๆไง
กอง
อืม
ตอนแรกว่าเขาสามกล่อง
อยากเขาบอกไปส่งเลย
ตอนนี้มาว่าเอาซุกี้
อืม
ตะโนดโรงพยาบาล
อืม
หาที่นอนเหรอ
หัวซื่อ
ที่แหง
นอกเขตเทศบาลไม่ไปเด้อ
มันก็ยังไม่เขตเทศบาลนะไม่ใช่โรงพยาบาล เจ้าก็ว่าไอ้ข่อยไอ้เขาว่าไอ้ข่อยเลยเดินนอกเขตเทศบาล เขาก็ว่า
อ่านตามสั่ง
ไม่อยากกินจังซี่คือไม่ได้สั่ง
อืม
แต่ว่าเขาน่ะ
เราไล่สดอยู่เนาะ
เอ้า แต่เราสิไหลแล้วเราบอดอัดเสียงมันนี่ไป
แล้วลูกชิ้นหรือเปล่า
เขาจะลืมใช้ ตกใจเลยว่าลง
เอาไปซักก็ได้
เขา
อันนี้ผัดซีอิ๊วบ่
เจ้าสั่งอย่างไงสั่งลาดหนาไหม
ใช่แล้ว
ไม่ก็ต้องทำเส้นผัดเส้นสิคะ
เอาเหรอ
ไม่ใส่เส้นเหรอเอาเส้นไปใส่วางใส่ถ้วยเลยเหรอ กูละเงือกหนากูเลย เขาก็พัดเส้นให้มันเข้ากันกับซีอิ๊วไง
อื ม
ก็อย่างนี้แหละทำเส้นก่อน นี่แหละ ราดหน้า
ราดหน้า
ตอนนี้เพื่อใส่ให้อ้วนน้ำไม่ได้หรอ
9 บาท
แล้วฉันก็เอาออกเอาเนื้อออกเอาลูกชิ้นสองหน่วย
แหม เธอจะกินซาวาเธอก็ไป
บอกอยู่เคยก็บอกแง่ใส่เสร็จแล้วมันบอกแง่ข่อยก็แง่มันอยู่ ลูกชิ้นออก
ไปหาเกี่ยวเขาอยู่
บอกไปว่ามาเรื่องเด็กจะเจียวหยัง อ้วนจัดการไม่กวด ประสาทเจ้าเลย
ฮะ
จัดการไม่กวดประสาทเจ้าเลย
มันบ่ายโมงแล้ว
บ่ายแล้วเหรอ
11 21
เที่ยงมาโอ้ยรถไปส่งเหรอ วุ่นวาย
นี่สีเที่ยงแล้ว สีเที่ยงมาจังเลย
เป็นมองเจ๊ๆ ทางเราเอา
บัดนี้
เอาเร็วเป้
บ่แม่นบัดนี้บ่ได้มาง่ายเด้บัดนี้
ดีๆ
อันไปส่งเพิ่นลีลาอยู่หั่นล่ะยาย
โอ้เดี๋ยวย่างเข้าอีกข้างในหมด
อาจารย์เขาอยู่หั่นล่ะ
ครับ
เอา คะน้าหมูกรอบครับพ่อ
อันนี้เส้นอะไรเนี่ย
ใส่กล่องครับ คะน้าหมูกรอบแล้วก็ข้าวผัดหมู ครับแล้วก็ราดหน้าไก่นี่ครับ
หาให้ยายใส่ก่อน เจ้าถือศอกน้อง
กินเหมือนกัน
เขียนเขียน
ยาหัน
เป็นเหมือนกัน
เจ้าเขียนเลย
โอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้ลูกสักคน
ไม่กล้าเห็นว่าถึงสามเมนู
เกือบถึกสอบเป็นเมื่อกี้
เอาไป
บ่ดอกบอกแล้วแม่ก็สิคิดแปลนี่ ไปถามกลับไปถามอีกบ่แม่ แล้วก็ขับเอาแล้วซื้อเด้
กี่ซอง
คะน้า กะหล่ำดอก ผักเยอะๆเด้อ
ไว้นั่นนะครับเดี๋ยว
นี่นะครับ
ครับผม
ครับผมข้างหลังเอาไว้นะ
ฮะ อ้าวพ่อกับแม่อยู่นั่นเหรอ พ่อ
ผักเยอะๆเอาผักเยอะ
เป็นข้าวผัดสองด้วยครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวผม
พี่สอนมือเรียนลูกก่อนนะ เขา บอกเจ้าเอาไว้นะให้พวก เอา ลุงบาทเลย ไปเฮ็ดให้คนอยู่ที่ก่อน
ตัวเลย เอาสามกล่อง
ๆเต้าเจี้ยว
มันว่าสุกี้เนี่ยยากเลย
คะน้าหมูกรอบ ราดหน้า สิ่งราดหน้าเลยคนเดียว
มีสั่งราดหน้าอีกมั้
นี่เด้
อ๋อ เห็น
พี่นี่
สั่งราดหน้าอีก
หลายขั้นตอนเนาะ แต่ว่ามันเขาก็ต้องมีหลายเมนูให้เขาเลือก
อืม อืม ราดหน้าราดหน้า
อ้วนปรุงแล้วเหรออ้วน
เด็กกับพริกดู เอาโทรศัพท์ไปจับมานะมึง สั่งสีชมพูนี่
จำแม่มันบ่คุ้มได้อยู่หัน
นะ
อีหลีคุ้มค่าจำบ่ล่ะ กล้องวงจรปิดอยู่แล้ว ที่บอกให้ คุ้มค่าจับเจ้าของเด้ จะมาเอาใส่ถุง
จะไปโหลด
ถุงถุง
นี่บ่ เจ็ดนี่บ่
เออ ไปย่ามาเอา
เฮ้ยเสร็จแล้ว ราดหน้าราดหน้า
ใส่หอมเอาใส่พริกไทยเอา หอมพริกไทย ลวกหยังลวกข้าวปาก ลวกข้าวปากว่ะ หืม
ราดหน้าทะเล
ส้ม ส้มแต่ละของปรุงเองแล้วมันคืออยู่ผสมดอกของน้ำปอกใจ เป็นหมอ
บ้าน
ดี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 
ส้มก็จะบอกว่าส้ม
ไม่เราจะแย่งปลาหมึก
มะเขือเทศ
แย่งได้ไหมปลาหมึก
ไม่ได
แต่งมายังทานไว้
้ อันนี้เส้นหมี่เหลืองเหรอ
จ้ะ